สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่ในสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะมาดูนะคะ มันมาอีกแล้วนะคะหนอนเจาะกิ่งนะคะ นี่นะคะหนอนเจาะกิ่งนะคะ เนี่ยเต็มเลยนะคะ เนี่ยข้างบนก็มีนะคะ แต่รู้สึกจะตัวไม่ใหญ่นะคะ เนี่ยเราก็จะมาป้องกันกันอีกนะคะ ตอนนั้นเราก็ฉีดใบก้อนไปแล้วนะคะ แต่ไม่แน่ใจเราจะมาฉีดซ้ำอีกทีนึงนะคะ เพื่อแบบว่าเราจะได้ไม่ต้อง เราก็ฉีดรอบที่แล้วนะคะ ก็ดูอาการแล้วก็ดีขึ้นนะคะ มันไม่มีรอยขี้ของมันนะคะ ที่มันเป็นขุยๆออกมานะคะ แต่เราก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมา พ่นอีกรอบที่สองนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ ทุกคนค่ะพ่นไปเลยนะคะ โอ้พ่นไม่ถูกนะคะนี่พ่นตามแผลไปเลยนะคะ เราไม่ได้ถากกิ่งนะคะ เราลองแบบนี้ดูนะคะนี่ นะคะ ให้มันซึมเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอดูอาการนะคะ เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ สัก หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราก็จะมาดูอีกทีนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ เราพ่นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ โดยรวมแล้วเรามันก็ดีขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ไม่แน่ใจเราจะพ่นอีกรอบที่สองนะคะเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่แบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วเราก็ไว้รอดูอาการค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆในสวนนะคะ ทุกคน โอ้ทุกคนคะ กิ่งหักเลยค่ะ มาดูกันนะคะ กิ่งหักเพราะสาเหตุอะไรนะคะ ดูสิ โอ้กิ่งใหญ่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเป็นเพราะอะไรเอ่ยหรือว่ามันหนักกิ่ง
นอนเจาะป่ะ นอนเจาะแท้ๆเลย
เดี๋ยวเราจะตัดลงมาดูนะคะ
นี่ตัวนี้ก็ยังแห้งอยู่เลย
ใช่หนอนเจาะหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
ตัดมันบ่แห้ง
เดี๋ยวเราจะตัดลงมาดูนะคะ ฉีกเลยมาอย่างสวยเลยค่ะ
เอาไปเลย
ดูนะคะว่า เป็นรอยอาจจะหนอนเจาะนิดนึงนะคะ
อืมนอนเจาะ
เนี่ยหนอนเจาะค่ะ แล้วเขาหนักกิ่งแล้วเขาก็เลยหักเปราะเลย
เพราะว่ามันมีกิ่งแห้งอยู่ตัวนั้นตัดลงมาด้วย
นี่
นั่นละตัดเอาทั้งกิ่งไงทั้งกิ่งมันนั่นแหละเอาออกหมดเลย
ไหนกิ่งเนี้ยเหรอกิ่งแห้ง
นี่
นี่กิ่งนี้
เออตัดออกมาหมดเลยพูนเอามาตะพูนเลย
อึบอึบโอ้โห อึบ คนเตี้ยก็อย่างนี้แหละค่ะเดี๋ยวต้องไปเพิ่มความสูงนะคะ <laughs> โอ้ตรงนี้สงสัยมอดเจาะนะคะ
สงสัยโดน
นี่
อ๋อ
เนี่ย
ประสานกับแม่มันหลักกัดขาดนะ
ใช่ใช่นะคะ ทุกคนค่ะนี่เห็นไหม ต้นนี้น่ะ ตัวนี้โดนทั้งปีเลยนะคะเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยเห็นไหม หนอนเจาะอ้อมต้นเลยนะคะทุกคนขาหนอนอ่ะ เจาะอ้อมเลยนี่เห็นไหม ตั้งแต่นู่นอ้อมแล้วเดินเข้าไปดูได้เลย นะ เจาะอ้อมต้นเลยนะคะแต่ว่าก็แผลสมานดีแล้วนะคะก็
เอาปูนขาวทา
เราเอาปูนขาวทาแล้วก็
สมานแผลดีแล้ว
สมานดีแล้วแล้วก็ไม่ได้เจาะเพิ่มอีกแล้วนะคะ
อ้อมเลย
เนี่ยตัวนี้น่ะโดนหนักกว่าเพื่อนเลยนะคะ
ต้องขยันตรวจ
ต้องขยันตรวจแต่น้องไม่ตายแล้วนะคะตัวนี้ ถ้าไม่โดนเจาะอีกรอบนะคะ <laughs> ขยันเดินดูนะคะทุกคนคะช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะช่วงเช้าๆจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากๆนะคะทุกคนค่ะ
เราต้องขยันดูเนี่ย เดินไปดูทางที่
นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกนะคะฝั่งทางนู้นนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ มาดูนะคะน้ำเยิ้ม เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นน้ำแฉะๆแบบนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เขาจะพ่น เชื้อรา
เราก็จะพ่นด้วยเชื้อรานะคะตัวนี้ พ่นไปเลยนะคะ
ไม่ต้องขูด
ไม่ต้องขูดตัวนี้ก็พ่นอยู่ประมาณสัก 2-3 รอบนะคะเราขยันหมั่นเดินดูนะคะโดยที่ไม่ต้องขูดแผลให้เสียหายมากนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ บางทีก็ทาปูนขาวก็ได้นะคะ เนี่ยแตกเห็นไหม
ก็ขยายต้น
เพราะว่ามันขยายต้นเร็วเกินไป มันก็จะแตกนะคะ แตกแล้วทีนี้เชื้อราก็เลยเข้าไปทำลาย เราเดินดูช่วงเช้าๆเราก็จะเห็นนะคะจะเป็นน้ำเยอะตามกิ่งตามอะไรพวกนี้เราก็ถืออาวุธลับของเรามา
มีอย่างมั่ง
ก็อาวุธลับเราก็มีมีดนะคะมีมีดมีเชื้อราผสมกับน้ำนะคะ
ยาเชื้อรายาอะไรล่ะ
ยาอะไรนะชื่อยาอะไรเนาะ โพลีอาฟอสนะคะโพลีอาฟอส40นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ผสมน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือปูนขาวนะคะนี่
อีกอย่างหนึ่งอีก
อีกอย่างหนึ่งก็จะมีใบก้อนนะคะใบก้อน
ใบก้อน
ใบก้อนแล้วก็ปูนขาวนะคะ บางทีเราก็ทาด้วยปูนขาวนะคะทาแผลนะคะทุกคนขากับมีดใบหนึ่ง
นี่กับกรรไกร
มีไม่กี่อย่างหรอกนะคะ
เดินตอนเช้า
ตอนเช้าๆจะเห็นได้ชัดนะคะขยันเดินตรวจตาตามไร่ตามสวนของเรานะคะทุกคนค่ะเพื่อไม่ให้มันลุกลามค่ะ